สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง อะไรหรือคือความกล้าหาญ ซึ่งเป็นบทความของคุณพศินอินทวงศ์กันค่ะ และนี่ก็คือ 9 ข้อคิด อะไรคือความกล้าหาญ ข้อที่ 1 เมื่อท่านรู้สึกกลัว หวาดหวั่น แล้วท่านยังยืนหยัด เดินต่อ นั่นแหละคือความกล้าหาญ ความกล้าหาญไม่ใช่ไม่รู้จะกลัวอะไรเลย เพราะแสงไฟจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อพบผ่านความมืดมิดเท่านั้น เปิดใจ ยอมรับ ข้ามผ่านความกลัว เดินไปข้างหน้า ทั้งๆที่กลัวคือความกล้าอย่างแท้จริง ข้อที่ 2 ความกล้าถือกำเนิดไม่ได้ หากไร้ความอ่อนน้อมต่อตนเอง ความกล้าไม่ใช่ความดุดัน เมื่อท่านดุดัน สิ่งที่ท่านทำคือกดข่ม ท่านแค่ทำเป็นไม่เห็นความกลัว ทั้งที่ความกลัวนั่งอยู่ในเรือนใจ มันคือความโง่เขลา ไม่ใช่ปรีชาญาณ ความกล้าจำเป็นต้องรู้ตัวทั่วพร้อม ความกล้าคือวิปัสสนาญาณชั้นเลิศ เกิดความกลัวก็เห็น เกิดความหวังก็เห็น เห็นการเคลื่อน เกิดและดับของสองสิ่ง สิ่งนี้คือการโอบรับ ไม่ปฏิเสธ ความกล้าและความกลัว คือเหรียญสองด้าน ไม่อาจตัดขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ข้อที่ 3 สิงโตไล่ล่า ส่วนกวางน้อยวิ่งหนี ใครเล่าที่เป็นผู้กล้า ไม่ใช่สิงโตหรอกที่เป็นผู้กล้า ทว่ากวางน้อยต่างหากที่กล้าหาญเอาตัวรอด ความกล้าคือสภาวะทางใจ ท่านจะดูเพียงภายนอกมิได้ หนึ่งครั้งที่คนขี้อายลุกขึ้นพูดต่อหน้าฝูงชน เขาใช้ความกล้ามากกว่านักพูดเจนสนามหมื่นเท่าพันทวี ข้อที่ 4 ผู้กล้ารับฟังอย่างเปิดใจ ส่วนคนขี้ขลาดติดยึดอัตตาตัวตน แม้พูดว่าเปิดใจแล้ว แต่แท้จริงแล้วไม่เคยเปิดใจเลย การเปิดใจจำเป็นต้องละวางเหตุผลและสำนึกแห่งตน แล้วเคลื่อนตนเองออกจากศูนย์กลาง ยกศูนย์กลางชีวิตของท่านให้ผู้อื่นครอบครอง นึกคิดสำนึกในมุมมองของเขา หูและใจจึงทำงานร่วมกัน มีเพียงผู้กล้าเท่านั้นที่ทำเช่นนี้ได้ ข้อที่ 5 ความรักคือความกล้า ส่วนความหลงและความเกลียดชัง คือผลอันเกิดจากความกล้าหาญถอดถอย เมื่อท่านมีความกล้าหาญ ใจท่านย่อมมีคุณสมบัติแห่งรักไปโดยปริยาย รักคือการมีความสุข ผ่านการทำให้ผู้อื่นมีความสุข ท่านจะทำเช่นนั้นไม่ได้ หากมีความเห็นแก่ตัวกั้นอยู่ ความเกลียดชัง และความหลงคือความกลัวอย่างหนึ่ง ความหลงคือความกลัวเมื่อแรกรัก ความเกลียดชังคือความกลัวเมื่อความสัมพันธ์สิ้นสุด ความกลัวในรัก คือ กลัวว่าอัตตาจะไม่ได้รับการสนอง จำเป็นตัวหรือที่อัตตาจะต้องได้รับการตอบสนอง คำถามนี้มีแต่ผู้กล้าเท่านั้นที่กล้าถามตนเอง ข้อที่ 6 ท่านได้มา10แต่ให้ไป1สิ่งนี้คือเรื่องธรรมดา คือสามัญสำนึก แห่งคนเดินดิน ท่านได้มา10แต่ให้ไป100นี่คือความพิเศษ คือสำนึกแห่งความเป็นโพธิสัตว์ ความเก่งกล้ามิได้ชี้วัดว่าใครกอบโกยได้มากน้อย ทว่าอาจชี้วัดกับใครที่สละ ละ วาง แบ่งปันได้มากกว่า ศักยภาพแห่งการได้มาวัดได้เพียงความฉลาด ศักยภาพแห่งการแจกจ่ายคือปัญญา คือความกล้าที่แท้จริง ข้อที่ 7 ความโกรธดังสัตว์ร้ายคำราม ความโกรธเกิดขึ้นในใจท่าน สัตว์ร้ายทลายกำแพงออกไล่ล่าผู้คน ฉีกทึ้ง กินซากเป็นอาหาร หากตามใจสัตว์ร้าย ท่านคือคนใจร้าย แม้ท่านรู้จักข่มระงับสัตว์ร้าย ไม่ให้ทำร้ายใคร ท่านคือคนใจดี คนใจดีไม่ใช่คนไม่รู้จักโกรธ แต่เขาใจดีที่โกรธแล้วไม่ทำร้ายใคร โกรธแต่ไม่เกลียด โกรธแต่ไม่ทำลายน้ำใจ ช่างกล้าหาญยิ่ง ข้อที่ 8 ท่านกลัวสิ่งใดหรือ ขอท่านจงตรวจสอบ จงไปในที่ที่ท่านกลัว กินสิ่งที่ท่านไม่อยากกิน ทำสิ่งที่ไม่อยากทำ และช่วยเหลือบุคคลที่ท่านไม่คิดว่าจะช่วยได้ หนทางทวนกระแสคือหนทางอันตราย เป็นหนทางเดียวที่ช่วยให้ท่านเห็นความกลัวเป็นมิตรสหาย ข้อที่ 9 ขอท่านจงตระหนักให้มากว่า มนุษย์เรามีทั้งความกล้าและความกลัว สองสิ่งนี้เป็นหนึ่งสิ่ง เป็นหนึ่งสิ่งที่ท่านต้องข้ามผ่าน ความกล้ามิใช่ความกล้า หากคือเงาสะท้อนของความกลัว ความกล้าอาศัยความกลัวจึงถือกำเนิดเกิดมา ส่วนความกลัวก็เช่นกัน หนทางเอาชนะความกลัว จึงไม่ใช่หนทางแห่งการทำลายความกลัวให้สิ้นซาก ทว่าคือการเห็นว่าทั้งความกล้าและความกลัวคือปรากฏการณ์หนึ่งหนึ่งที่จะยึดถือของไว้ไม่ได้ มันผ่านมาแล้วมันจะผ่านไป ทั้งความกล้าและความกลัว ควรเป็นสิ่งที่เห็น ไม่ใช่สิ่งที่เป็น ขอท่านทั้งหลายจงเปลี่ยนมุมมองเสียใหม่ ความกลัวไม่ใช่ของน่ารังเกียจ มนุษย์เรามีชีวิตอยู่รอดก็เพราะความกลัว ท่านลองนึกดูก็ได้ แม้ท่านไร้ความกลัวแล้ว ท่านจะดำเนินชีวิตอยู่ได้อย่างไร ความกลัวมีอยู่เสมอ พอๆกับความกล้าหาญ มันคือความเป็นคู่ เหมือนว่าท่านเกิดมาในกองกิเลส ท่านมีกิเลส แต่ท่านก็มีความดีงามเต็มเปี่ยม จงข้ามผ่านความเป็นคู่ อย่ายึดไว้ทั้งความกลัวและความกล้า เพราะทั้งคู่ไม่มีตัวตน ทั้งคู่คือเงาเสมอ เท่าเทียมกัน ข้ามผ่านเงาได้ ท่านจะเห็นความจริงแท้ ว่าที่แท้ไม่มีอะไรอะไรสักอย่าง